พิเศษไหม
อ๋อวันนี้นะครับผมในฐานะสบจ เขตเมือง เขตตั้งที่2ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็มาให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ที่เป็นผู้สมัคร สอบจ.อำเภอเมืองตรังเขต2นะครับ ก็นะครับก็ให้กำลังใจนะครับกับทุกท่าน ที่จะมาทำหน้าที่แทนนะครับทำหน้าที่แทนในเขตพื้นที่ที่ผมเคยดำรงตำแหน่งอยู่นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ นะครับ
ครับถ้าวิเคราะห์เนี่ยรอบที่แล้วทำไมถึงมีโหวตสูงกว่าคะแนนของ คุณโชตินะครับช่วยวิเคราะห์หน่อย
ครับ เมื่อปีที่ผมดำรงตำแหน่งอยู่นะครับตอนนั้น ผมได้เลือกตั้งมาด้วยคะแนน 4,373 เสียงนะครับ และมาคราวนี้ก็ได้มา 2,577 เสียงนะครับ ก็ทิ้งห่างกันอยู่ 2,000 นิดๆก็แต่ขณะนั้นนะครับ มันเลือกตั้งกันแค่2ท่าน2เบอร์นะครับ คะแนนเลยออกมาเยอะแต่ครั้งนี้มันมีผู้สมัครถึง3ท่านนะครับ3ท่านคะแนนก็ 2,500 กับ 2,200 แล้วก็ 1,500 นะครับเรียกว่ามาโนโหวตอีก 2,600 นิดๆนะครับ
สาเหตุเนี่ยมาอาจจะมาจากชาวบ้านในเขตเทศบาลเขตที่2เนี่ยเขาไม่มีความสัมพันธ์กับอบจเขาไม่รู้ความสำคัญ
ครับ
มีความ
อันนี้เป็นไปได้สูงครับเพราะว่าเขตพื้นที่นี้นะครับเป็นเขตพื้นที่ที่มีการอยู่ในเขตเทศบาลนครตรังนะครับแล้วก็ เขต2ของเทศบาลนครตรังนะครับแล้วก็ไปรวมตำบลเทศบาลนาตาล่วงนะครับก็ถือว่าพื้นที่ทั้งสองที่นี้เป็นเทศบาลได้มีศักยภาพ มากนะครับที่แล้วพื้นที่ที่สจ.จะเข้าไปทำหน้าที่ตรงนั้นนะครับ จะเอาประมาณไปลงเนี่ยมันจะ กาดในการที่จะเข้าไปถึงชาวบ้าน
ฝากอะไรถึงผู้สมัคร ชุดใหม่นี้บ้างคะ
ก็นะครับก็ผู้สมัครทุกท่านผมก็ถือว่านะครับ มีจิตใจแล้วก็มีใจที่จะมาอาสาพี่น้องชาวบ้านเขต2นะครับ ก็ขอให้พ้นผ่านเสียงโหวตโนนะครับ ทุกท่านนะครับ
ห่วงไหมห่วงว่าโหวตโนอะไรจะมีอิทธิพลอีกไหม
ผมว่า ตอนนี้นะครับ
หรือว่าขึ้นอยู่กับผู้สมัคร
มันน่าจะคงจะมีอยู่นะครับมีอยู่แต่ว่าอยู่ที่ผู้สมัครทุกท่านเลยครับจะเดินถึงชาวบ้านอย่างไรนะครับ